ขั้นแรกครับ เราต้องหาฝารางเหล็กครับ อันนี้ แปดคูณสิบสองฮะโดยประมาณนะ มายึดทำเป็นฐานครับ อันนี้ยึดแล้วฮะแล้วก็เจาะรูฮะ เดี๋ยวเอาเครื่องมาทาบลงครับ แต่นี้ กินซ้ายมานิดนึงครับ เดี๋ยวเวลายึดจริงเรา พยายามดันให้มันมาอยู่ตรงกลางหน่อยครับ อันนี้ ดูการยึดพอเป็นแนวทางให้ดูครับ แล้วเราเราก็เอาท่อจริงมาใส่เลยครับ หลังจากประกอบ ปั๊มน้ำมิตซูสองร้อยวัตต์ครับ เข้ากับถังซันโยครับ ก็ ดู แน่นหนาดีครับ แต่ว่ามีบางจุดครับ รั่วซึมอยู่ครับบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟเข้ามาเลยนะครับ สังเกตที่ pressure gauge ครับ ตัดที่ สองจุดห้า บาร์โดยประมาณครับ แต่ส่วนที่ตัวเรือนปั๊มตรงนี้ครับ น้ำพุ่งเป็นเส้นเลยครับ สรุปก็คือตัวเรือนปั๊ม อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเราไว้ใส่กับ อันอื่นเพราะเราจะเทสแค่ถัง กับการดัดแปลงฐานฐานของ ปั๊มครับ สิ่งที่สำคัญครับ เราต้องเช็ครอยต่อตรงนี้ครับเพราะเราเป็นถังดัดแปลง มันอาจจะไม่ได้ center มันครับ สรุป จุด ท่อลงถังใช้ได้ดีครับ ถือว่าการดัดแปลงครั้งนี้ผ่านครับ ไว้เราก็ เอา ถังและฐานที่ดัดแปลงนี่ฮะ ไปใช้กับเครื่องตัวตัวอื่นได้ครับ แต่ต้องเป็นรุ่น มิตซูสามขารุ่นแบบนี้นะครับ เพราะรุ่นแบบนี้มันไม่ต้องใช้รู Air Charger ครับ เพราะถังตัวนี้มีรู สำหรับใส่ Pressure Switch รูเดียวครับ เป็นรูสองหุนด้วยครับ ถ้าเราจะไปใส่ ถังรุ่นใหม่ ดัดแปลงกับถังรุ่นใหม่ เราต้องไปเจาะรูที่ถังเพิ่มครับ เพื่อเจาะรูติด ติดเกลียวรูออกมาสามหุนเพื่อใส่ Air Charge ครับ ก็ เล่าให้เพื่อนๆฟังเผื่อเพื่อนๆอยากดัดแปลงครับ สรุปก็คือใช้ได้ดีครับ แต่ปั๊มตัวนี้เสียแล้วครับ ตัวเรือนรั่วครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ